สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วน้องตีน้องตีมาเยอะกันเนี่ยมากันเนี่ยคะเนี่ยมาเยอะยัง
ยังเลยค่ะยัง
ยังว่าต้นเย็นนู่นน่ะ หรือว่าว่าเอ๊ะเขาเปิดเวทีเท่าไหร่บ่ายสองใช่ไหม
แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ร้องกันลงกี่เพลงไม่รู้เนาะ
หนูไม่รู้ว่ามากี่คนมาสองใช่ไหม มาแค่สอง
ไม่ห้าคน มีมีชลัดเรื่องอารมณ์ด้วย แล้วก็มีผู้หญิงแล้วก็ใครก็ไม่รู้ห้าคนนักร้อง ก็น่าจะได้ร้องกันหลายคน แม่น้องตีค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องตีสวัสดีค่ะ นี่ก็แม่น้องตีค่ะ เราเสียแชมป์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องตีใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นแม่น้องตีหรือว่ามาดูทั่วไปคะ
มาดูค่ะน้องตีก็ตามไปสวนหลวงก็ไปดูก็อยู่คราวที่แล้ว
อ๋อมาดู อ๋อ
ไป ที่งานกาชาดก็ไป
อ๋ออันนี้วันนี้มีมีน้องนางกับน้องตี
ใช่ใช่
น้องนางก็รู้จักใช่ไหมคะ
ใช่รู้จัก
รู้จักนะแล้วก็มีนักร้องอีกสามคน
ดูประกวดร้องเพลงเลย
ดูประกวดเนี่ย
ใช่ใช่น้องอิดอะไรรู้จักน้องอิดที่ตามตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
ตีน้องตี
อ๋อนี่แม่น้องตีสวัสดีค่ะแม่น้องตี <laughs> มากับลูกเหรอคะ อ๋อหลานหลานพามา อ่าสวัสดีค่ะแม่น้องตี อันนี้มามากี่คนวันนี้
เนี่ยห้าคนค่ะ
ประมาณห้าร้อยคน <laughs> มานานแล้วเหรอคะ อ่าตอนนี้มาแม่น้องนันนะแม่น้องนันสวัสดีค่ะแม่น้องตีไปแล้วแม่น้องนันสวัสดีค่ะ แม่น้องนันสวัสดีค่ะ แม่เลื่อน แม่น้องนันสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราเจอแม่น้องตีไปแล้วมาเจอแม่น้องนันบ้าง สวัสดีค่ะแม่น้องนันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานานแล้วเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังมาไม่ครบเนาะ จองจองเผื่อกันไว้บ้างนะ จองจองเผื่อกันไว้บ้างนะ
สวัสดีค่ะแม่นา
สวัสดีค่ะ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 
โอ้ยวันนี้ปากแดงแก้มแดงเลยนะแม่น้องนัน
เดี๋ยวก็หาย อ่ะเดี๋ยว
แม่น้องนันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย
ผิดปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดปกติอ่ะ อ้าวมาช่วยอ้าวอ้าววันนี้มาช่วยพรหน่อยพรเอาอะไรมาบ้างคะ
สวัสดีค่ะแม่ดา
เอาแต่แซนด์วิชหมูหยองมาค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อ
พี่ดาสวัสดีค่ะ
ได้ที่นั่งยังสวัสดีค่ะได้ที่นั่งกันยังอ่ะ เมื่อกี้แม่ทัดจองไว้ให้
จองให้แล้ว เดี๋ยวมา
แซนด์วิชหมูหยองไส้ทะลัก
อ่ามาช่วยกันอุดหนุนขายยังไงคะแม่ค้าคนสวย
สามอันร้อยค่ะ
สามพันร้อยมาช่วยกันอุดหนุนนะคะมาแค่นี้เหรอเดี๋ยวก็หมด
หมดไปแล้วลังหนึ่งอ่ะ
หมดไปแล้วลังหนึ่งแป๊บเดียว
ยาดม
อย่าดมอ๋อเขาแจกใช่ไหมคะต้องไปทำอะไร
อันนี้แจกค่ะ คนนี้แจกค่ะ
ฮะ อ๋อคนนี้แจก
ธนาการค่ะ
อ๋อน่ารัก
น่ารักอย่างนี้เสมอ
ฮะ สีเขียวค่ะขอบคุณนะคะ อืม
กับพี่ดา
สีรัตเอามาให้
กับยายตุกับพี่ดาวันนี้วันอาทิตย์แต่ไม่ใช่วันสีเหลือง
ยาดม
ที่แรกว่าจะใส่นี่แหละมา
เออมีคนพูดหลายคน
พอไปจับสีแดงก็ใส่สีแดงเนี่ย
วันอาทิตย์ไงพี่คิดเหมือนกันรีดแล้วแต่ว่า เอาเหอะแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่ไงไม่ค่อยได้ใส่ตัวนี้ เดี๋ยวนะ
สีแดงก็ไม่ย่อยเนาะ สีส้มก็มาแรงนะ
สีส้มก็มาแรงเดี๋ยวกันนะ
สีแดงก็จะย่อย เดี๋ยวทีมเราสี
อัน
อย่านะเอา
แดง
เอา
มองไม่เห็นละ
เอาสีเขียวสีเขาด้วยมา
เห็นหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่เห็นเลย เอาสีอะไรนะเอาสีอีกโจรปล้นใจใช่ไหม
โอ้ยของปัดแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาอุดหนุนพรนะคะ สามห่อร้อยค่ะ
อะไรอ่ะอ๋อ แม่น้องนันใจดีค่ะ
มาดูรอบๆกัน
น้องนันใจดีน่ารักอ่ะ
อันนี้กลับยังไงอ่ะ อ้าวโอเค คนทยอยมาค่ะ นี่อ่อนไม่ไม่มันแสงแพ้แสงอ่ะก็เลย เดี๋ยวต้องไปหาที่มืดๆแล้วค่อยอ่านค่ะ วันนี้จะเวทีจะแคบมากค่ะพาไปดูเวทีก่อน เวทีมีแค่นี้เอง
ไปจัดเขาไล่ออก
เวทีมีแค่นี้เอง ก็ขอบคุณคนลูกทุ่งขึ้นคนลูกทุ่งมากนะคะที่เชิญน้องนันมาร่วม กิจกรรม ทุกปีค่ะ อันนี้มีฟู้ดแพ็คมาด้วย อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะพี่นีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสาว อันนี้เป็นอันเด็กเทพไปแล้ว ไม่ใช่เด็กการแล้วเด็กเทพแล้ว เดี๋ยวงานต่อไปก็วันที่ยี่สิบ ที่สนามดีเอ่อสนามบีซี เอ้ยบีจีบีอะไรนะ บีทีใช่ไหมคะ อ่าบีทีค่ะที่ปทุมธานีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรวมพลประมาณ ประมาณบ่ายสามโมงนะคะแต่เขาเปิดให้เข้าบ่ายสองค่ะใครไปถึงก่อนก็เข้าไปได้นะคะบัตรคนละร้อย งานเป็นไร อันนี้เขามาจำหน่ายค่ะมาอุดหนุนกันได้อ้าวสวัสดีค่ะแม่แมวมายังไงอะ
เอามาแท็กซี่กับแม่เดือน
แท็กซี่ เอามากับแม่เดือนกินอะไรยังคะ
ไปกินมาแล้วแล้วนี่ซื้อนะ
ซื้อน้ำค่ะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่แม่นะคะที่มากันแม่นิดนะคะแม่หนิงนะคะโอ้น่ารักสุดๆเลยนะคะ
แม่นิดแม่นุชนะฮะแม่หนิง
ตอนนี้กิจกรรมของเรานะคะก็ใกล้จะเริ่มแล้วทุกบูธเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะคะวันนี้ก็มีทั้งบูธเนตวีนะคะบูธสมาร์เรดิโอห้างมาบุญครองทิพยประกันภัยยาดมมิ้นด้วยนะคะต้องขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะถ้าเดินไปบริเวณด้านในก็จะมี
นี่ของกินเยอะค่ะ
food truck นะคะอาหารการกินเพียบเลยก่อนที่เราจะไปติดตามชมคอนเสิร์ตนะคะเราจะต้องอิ่มท้องกันซะก่อนนะคะก็แวะไปอุดหนุนแล้วก็ไปทานข้าวได้ค่ะส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากร่วมสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลในวันนี้นะคะแวะมาที่โต๊ะคนลุกทุ่งบูธคนลุกทุ่งวันนี้นะคะเพราะว่าเราจำหน่ายเซรั่มนะคะเซรั่มตัวนี้นะคะมียังไงจากเราซื้อไปนะคะหนึ่งชุดก็คือเซรั่มสองเซตนะคะพร้อมสบู่สองก้อนค่ะเขียนชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะคะหยอดกล่องด้านนี้เลยเพื่อที่จะนำไปจับรางวัลใหญ่บนเวทีนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้เพราะว่านอกเหนือจากรถยนต์เนต้าวีรถยนต์ไฟฟ้าเนต้าวีที่เราจำหน่ายแล้วที่เรานำมาแจกแล้วนะคะยังมีของจำหน่ายอีกมากมายค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่น้องตรีอุดหนุนเซตไหนดีคะ
มองไม่เห็นข้อความนะคะเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่าน
อ่า คุณแม่น้องตรีและคุณแม่น้องนันทั้งคู่เลยนะคะ อ่าคุณแม่น้องตรีนะคะอุดหนุนได้เลยค่ะวันนี้นะคะจะได้ร่วมกิจกรรมบอกเลยค่ะว่าหน้าใสหน้าเด้งสุดๆค่ะนะคะอ่าหนึ่งเซตนะคะได้เซรั่มสองสบู่สองจัดไปเต็มๆนะคะ แล้วก็ชื่อเบอร์โทรอยู่ในงานขับรถกลับบ้านเลยทันทีค่ะวันนี้นะคะ อ่าขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ กิจกรรมต่างๆด้านในก็จะเริ่มนะคะใครที่มาแล้วก็จับจองพื้นที่นั่งเก้าอี้กันให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็อุดหนุนสินค้าฟู้ดทรัคนะคะที่เรานำรถมาจอดตรงนี้นะคะ ไปเที่ยวชม รถยนต์ไฟฟ้า ในวันนี้นะคะ
อันนี้น่าจะเป็นรถรางวัลนะคะ ฮะอะไรเอ่ย คืออะไรอ่ะปลาหมึกอ๋อ ใช่ไหม ไข่ปลาหมึกเหรอคะ
โอ้ยน่าทานมากเลย
ซื้อไปฝากสามีสิคะ
กระซื้อก็
ของเยอะแล้ว
เมื่อกี้ซื้อคอคอหมูย่างมาแล้ว
เหรอเออ น่ากิน มีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วย ฮะ อ้าวสวัสดีค่ะแม่เสิร์ชสวัสดีค่ะ เพิ่งมาถึงนะ อะไรคะเนี่ย เอามาขายเหรอของใครครับ สองร้อยสวัสดีค่ะทำไมมันถูกอ่ะ ถูกนะ
ป้าใส่แล้ว ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มันเป็นผ้าอะไรคะ
ทอผ้าทอในตัวเลย
โอ้ถูกอย่างสองร้อยเอง สวยด้วย
พอดีเดี๋ยวเขาสั่งไงเอามาสองตัวแล้วไม่ซื้อเผื่อมาตัว
อ๋อมีแค่นี้เหรอคะ
ความจริงอ่ะเจ้าของร้านนะเขาบอกช่วยซื้อหน่อย กูไปเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมาดา ใหญ่
อ่ะ เพนนั่งไหนอ่ะ เพนนั่งไหน อ๋อมีที่นั่งแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยว จะขอไปเดินดูอะไรหน่อยนะคะ ไปถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเจอกันค่ะ